ในวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับตัวละครสุดน่าสงสารจาก Family Guy อย่าง Meg Griffin กัน เมกาทรอนฮาวิออสวอนกริฟฟินนั่นคือชื่อเต็มๆของ Meg และเขาบอกไว้ตรงนี้เลยว่าชีวิตของ Meg มันเริ่มต้นด้วยคำว่าแย่ตั้งแต่ในวันแรกเธอเกิดมา เพราะ Meg นั้นเกิดมาพร้อมกับความผิดปกติร้ายแรงทางร่างกาย เพราะหัวใจของเธออยู่บนหัว และนั่นจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอถูกบังคับต้องใส่หมวกไหมพรมสีชมพูเอาไว้ตลอดเวลา
So she should probably always wear a hat.
และนอกจากนั้นแล้วเธอยังเกิดมาพร้อมกับหาง ซึ่งมันก็เป็นเหมือนกับหางของสัตว์ และไม่ได้น่ารักเหมือนในการ์ตูนที่เราเคยเห็น แต่ที่แย่ที่สุดนะครับก็คือ Meg ดันเป็นผลลัพธ์ที่เกิดจากความผิดพลาดของพ่อและแม่ที่ยังไม่พร้อม พวกเขาไม่ได้ต้องการให้เธอเกิดออกมา และโลอิสถึงขั้นพยายามจะเอา Meg ไปทิ้งที่สถานีดับเพลิง ส่วนปีเตอร์เองก็ไม่เคยสนใจ Meg เลยสักนิด เขายังเคยพูดด้วยซ้ำว่าช่วง4 ปีแรกเขาคิดว่า Meg เป็นแมว คือเอาง่ายๆปีเตอร์มองลูกสาวคนนี้เป็นเพียงแค่สัตว์เลี้ยงภายในบ้านนั่นเองครับ และในส่วนที่ช็อกมากที่สุดสำหรับเรื่องราวของ Meg เลยก็คือ ถ้าอิงจากคำพูดของไบรอันมีการเปิดเผยเอาไว้ว่า พ่อที่แท้จริงของ Meg คือชายที่มีชื่อว่าสแตนทอมสัน แต่ที่น่าเสียดายครับ เมื่อตอนนั้น Meg ดันใส่หูฟังอยู่ เลยพลาดที่ได้ยินความจริงสุดช็อกนี้ไปเต็มๆ
And Meg's real father's name is Stan Thompson.
และบางทีนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่พออธิบายได้ว่าทำไมปีเตอร์ถึงเกลียด Meg นัก เพราะ Meg อาจจะเป็นลูกที่เกิดมาจากชู้ของโลอิสนั่นเองครับ ตอนซีรีส์เริ่มแรก Meg เองก็เป็นแค่เด็กสาวธรรมดาที่ดูเป็นคนปกติที่สุดภายในครอบครัว แต่พอวันเวลาผ่านไปเธอดันกลายเป็นตัวตลกของทุกมุก แต่แทบจะไม่มีพัฒนาการที่ทำให้เธอดูดีหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เลย ทุกคนมักจะรุมแกล้งเธอทั้งที่โรงเรียน และแม้แต่ที่บ้านของตัวเอง อย่างที่รู้ครับว่ารูปลักษณ์ของ Meg ก็มักจะตกเป็นเป้าล้อเลียนเป็นประจำ ถูกเรียกว่าขี้เหร่แบบไม่เว้นวัน จนมีอยู่ครั้งหนึ่งพนักงานร้านค้าถึงกับจุดไฟเผาตัวเอง เพียงเพราะเห็นหน้า Meg และโดดออกจากตึกหนีไปเลย แต่ก็ไม่ใช่ว่า Meg ที่โดนแบบนี้บ่อยๆ จะไม่พยายามปรับตัวหรือเข้าสังคมเลยนะครับ เพราะก็มีอยู่หลายครั้งที่เธอพยายามแล้วเหมือนกัน คือมีอย่างตอนหนึ่งที่เธอโดนเข้าใจผิดว่าเป็นเลสเบี้ยน และก็โดนชวนเข้าชมรมหญิงรักหญิง และ Meg ที่พอรู้สึกว่าเหมือนจะมีคนสนใจเธอบ้าง เธอก็เลยเล่นตามน้ำไปเลย
I'm not a lesbian. I'm a super huge mega lesbian.
เธอถึงขั้นที่เปลี่ยนลุคเปลี่ยนท่าทีเปลี่ยนตัวเองทุกอย่างเพื่อให้มีเพื่อนและมีสังคม แต่แน่นอนครับการเสแสร้งหรือการโกหกอะไรแบบนี้ มันก็อยู่ได้ไม่นานหรอก
I'm not gay. What?
พอหาที่ยืนในสังคมไม่ได้ Meg ก็เริ่มหันไปพึ่งศาสนา เธอดูชอบศาสนาแล้วกลายเป็นคนคลั่งศาสนาแบบสุดโต่งถึงขั้นที่เดินเทศนาใส่คนอื่น แถมยังเผาหนังสือให้ความรู้ต่างๆอีกมากมาย โดยเฉพาะไบรอันครับที่เป็นพวกไม่เชื่อในเทพเจ้า ก็โดน Meg เล่นงานเข้าหนักสุดจนไบรอันถึงกับต้องเตือนว่าถ้าหากว่าพระเจ้ามีจริง พระเจ้าคงไม่ทำให้ Meg มีพ่อแม่ห่วยๆหรือมีแม่สวยเวอร์แบบโลอิส และทำให้เธอหน้าตาเหมือนกับปีเตอร์แบบนี้หรอก และเมื่อเจอความจริงอันแสนโหดร้ายแบบนี้เข้าไป Meg ก็เลยเลิกคลั่งศาสนาไปโดยปริยาย
Shut up, Meg. Shut up, Meg. Shut up, Meg. Shut up, British Meg. Shut up, Meg. Shut up, Meg.
หุบปากไปเลย Meg นี่คือประโยคสุดคลาสสิกที่เธอได้ยินบ่อยที่สุด ตลอดหลายปีที่ผ่านมา แทนที่จะเป็นคำพูดชมหรือคำบอกรักจากคนในครอบครัว แต่กลับเป็นคำพูดแย่ๆครับ ทั้งสองคนครับทำเรื่องแย่ๆกับลูกสาวของตัวเองมานับไม่ถ้วน และทำให้เมกเป็นเหมือนลูกที่ไม่มีใครอยากจะพูดถึงเลย เมกมักจะถูกล้อเลียน ถูกละเลยจนแทบจะทำให้ไม่มีตัวตน ยกตัวอย่างง่ายๆคือในตอนหนึ่งเมกได้ขอให้ทุกคนจัดงานวันเกิดให้กับเธอ แล้วรู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น พ่อแม่ของเธอจำอายุของลูกตัวเองไม่ได้เลยสักคน หรือแม้บางครั้งพวกเขาก็ปฏิบัติกับเธอเหมือนขยะ อย่างโลอิสที่เคยเตรียมอาหารกลางวันให้กับเมกโดยใช้แค่เศษขยะแถมแนบรูปตัวเองตอนกำลังนั่งกินไก่น่องโตๆอย่างอร็ดอร่อยเพื่อเป็นการเยาะเย้ยและยังเคยซักเสื้อผ้าเมกร่วมกับผ้าอ้อมเปื้อนขี้ของสตูวี่มาอีกด้วยต่างหากครับและที่แย่แบบขั้นสุดเลยก็คือ มีตอนหนึ่งที่โลอิสพยายามจะแย่งแฟนของเมกเอาง่ายๆก็คือ NTR แฟนลูกไปแบบตรงๆ ฟังดูแล้วโลอิสก็เป็นแม่ที่แย่มากๆ แต่ถ้าคิดว่าโลอิสแย่แล้วปีเตอร์นี่ยิ่งหนักกว่าหลายเท่าเลย เขาเคยตดอัดหน้าเมกเพียงเพื่อความสนุก เคยขายเมกเป็นทาสเพื่อใช้หนี้ เคยพูดว่าถ้าเก็บลูกไว้ได้แค่ 2 คน เมกคือคนแรกที่ถูกตัดออก และที่เจ็บแบบสุดๆก็คือเขาเคยขอพรกับพระเจ้า ขอให้เมกไม่เคยเกิดมาบนโลกใบนี้เลย จนกระทั่งมาถึงในตอน Seahorse Sea Self Party เมกก็ถึงจุดเดือดเธอระเบิดอารมณ์ออกมาใส่พ่อแม่แบบจัดเต็ม ตอกหน้าใส่คนทั้งครอบครัว บอกว่าโลอิสเป็นแม่ที่แย่ และประณามปีเตอร์ที่กลั่นแกล้งเธอมาตลอดชีวิต นี่เป็นครั้งแรกที่เหมือนว่าเมกจะลุกขึ้นมาสู้ยืนหยัดเพื่อตัวเอง คนดูอย่างเราที่พอเห็นแบบนี้ก็รู้สึกว่ามันสะใจจริง ๆ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นกลับพลิกทุกอย่างไปหมดราวกับว่าเมกทำสิ่งที่ไม่ควรทำซะแล้วพอหลังจากการที่เธอยืนหยัดเพื่อตัวเองมันกลับทำให้คนในครอบครัว หันมาด่าหันมาเล่นงานกันเอง และหาคนที่ผิดมากที่สุดและเมกนะครับก็ได้รู้ความจริงอย่างเจ็บปวดว่าเธอนั่นแหละคือที่ระบายอารมณ์ของทุกๆคน เป็นเหมือนสายล่อฟ้าที่พร้อมจะรับฟ้าผ่าทุกลูกเพื่อให้บ้านหลังนี้ยังสามารถอยู่ร่วมกันได้ สุดท้ายนะครับเมกก็ต้องยอมถอย ยอมเป็นคนที่ผิดขอรับทุกอย่างเอาไว้ด้วยตัวคนเดียวอีกครั้งเพื่อให้ครอบครัวหันกลับมารักกันเหมือนเดิม ในด้านความรัก Meg Griffin นี่ก็ถือได้ว่าเป็นคนที่โชคร้ายเรื่องรักแบบสุดๆชีวิตรักของเธอเหมือนกับคำสาปที่ไม่มีวันจบวันสิ้น และเหมือนว่าเธอจะไม่สมควรคู่กับคำว่ารักเลยสักนิด เริ่มแรกจากที่ Meg Griffin เคยมีแฟนที่ตายแล้ว หรือพอมีผู้ชายที่ชอบเธอนะครับมันก็ดันเป็นเจ้านิวโกแมนเด็กเนิร์ดที่ ผมให้เพื่อนๆดูเอาเองดีกว่าเนาะแต่ก็ดีนะครับที่เมกไม่ได้สนใจเจ้าหมอนี่เลย แม้แต่นิดเดียว แต่ก็ไม่วายที่จะต้องเข้าไปข้องเกี่ยวกันเพราะปีเตอร์ที่ดันไปติดหนี้พ่อของนิวอยู่ 34,000 ดอลลาร์ก็เลยได้เอาลูกของตนเองอย่างเมกไปขายเพื่อใช้หนี้แต่ก็ยังดีนะครับที่ทางครอบครัวยังพอมีความเป็นคนอยู่บ้างนะที่พอได้ช่วยลูกออกมาได้อยู่ แต่พอว่าเมกเริ่มมีความรักที่มันปกติก็ดันโดนคนทั้งครอบครัวและคนทั้งเมืองมองว่าคนที่มาคบกับเธอต้องมีความผิดปกติทางสมองแน่ๆจนต้องได้หมอมาช่วยเช็คเพื่อยืนยันเลยครับเมกยังเคยคบกับนักโทษที่หนีออกมาจากคุกเธอได้ช่วยซ่อนตัวเขาและเมื่อถูกจับได้ก็ถึงขั้นที่ยอมติดคุกแทนเลยเพียงเพราะอยากปกป้องคนเธอรักและพอออกมาจากคุกแล้วนิสัยของเธอก็เปลี่ยนแทบจะกลายเป็นคนละคน อีกตอนที่ผมอยากพาทุกคนมาดูเรื่องราวของเธอก็คือตอนที่ไม่มีใครชวนเธอไปงาน prom จนไบรอันได้ตัดสินใจอาสาพาเธอไปเพราะความสงสาร แต่เพราะว่าทั้งคู่ดื่มหนักไปหน่อยจนเมา ทั้งคู่ก็ดันเผลอจูบกัน และเมกก็ได้ตกหลุมรักไบรอันในทันที ที่มันน่ากลัวที่สุดในตอนนี้ก็คือคนคนหนึ่งที่เพิ่งได้รับความรักหรือเคยมีความรักกับเขาก็อาจจะเข้าใจคำว่ารักผิดไปเพราะการกระทำที่เธอแสดงต่อไบรอันมันเข้าขั้นโรคจิตและน่ากลัวเลยก็ว่าได้ ทั้งมีการทำพายโดยใส่เส้นผมของตัวเองเข้าไปให้ไบรอันกิน และยังมีการจับมัดไบรอันเอาไว้ แล้วใส่ปลอกคอสุนัขของเขาอีกต่างหากถึงขนาดที่เจ้าแควกไมไอ้หนุ่มบ้า ยังต้องเข้ามาเตือนเลยว่าเม็กทำแบบนี้มันเกินไป แต่เมื่อพูดถึงแควกไมล์แล้วเราจะไม่พูดถึงตอนตอนหนึ่งที่พอเม็กอายุ 18 ปี เจ้าหมอนี่ก็ไม่รอช้าเข้าไปจีบเธอ และได้พาเธอไปที่กระท่อมกลางป่าเพื่อหวังจะล่อลวง แต่โชคดีที่ปีเตอร์กับโลอิสก็โผล่มาขัดจังหวะเอาไว้ได้ทัน และนอกจากเพื่อนพ่ออย่างแควกไมล์เม็กก็ยังเคยตกหลุมรักโจตำรวจผู้นั่งบนรถเข็นอีกด้วย เธอถึงขั้นเข้าไปช่วยทำงานบ้านแกล้งทำตัวเป็นบอนนี่แถมให้นมลูกเขาอีกต่างหาก พอบอนนี่ตัวจริงกลับมาเม็กก็วางแผนจะใส่ร้ายโดยเอาปืนไปซ่อนในกระเป๋าของเธอหวังให้บอนนี่ถูกจับเข้าคุกและเธอจะได้อยู่กับโจไปด้วยกันตลอดชีวิต แต่โจก็บอกแบบตรงๆเลยนะครับว่าเขาคิดกับเม็กเป็นแค่เพื่อนเท่านั้นเองหรือจะมีตอนนึงนะครับที่ผู้ชายชวนเม็กออกเดทแต่ที่จริงเจ้านี่นะครับก็มีแผนการก็เพื่อจะขโมยไตของเม็กไปขาย แต่เม็กนะครับก็ไม่ได้โกรธแต่กลับไล่ตามหาเขาเพียงเพราะเหตุผลที่ว่าอยากจะชวนเขามาเดทให้มันจบก่อน เพื่อที่ครั้งนี้นะครับมันจะกลายเป็น moment ในความทรงจำของเธอ โอ้ยชีวิตน่าเศร้าจริงๆเลย Meg Griffin เรื่องราวของเม็กนะครับหลายครั้งมักจะถูกแสดงออกมาให้เป็นแกะดำแต่ไม่ใช่แกะดำที่เกิดจากการที่เราทำผิดแต่เป็นเพราะคนรอบข้างต้องการให้เรากลายเป็นคนรับบาปรับความรู้สึกแย่ๆจากพวกเขาแน่นอนครับไม่มีใครบอกให้เราจริงจังกับเรื่องนี้ แต่ก็ต้องยอมรับว่าเรื่องราวของเม็กมันมืดมนมากจริงๆ ก็ถ้าคุณเป็นคนที่เคยรู้สึกเหมือนกับเม็กจำไว้เสมอนะครับว่าคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว และคุณก็มีค่ามากกว่าที่คนอื่นทำให้คุณเชื่อ ถ้าหากว่าชอบเรื่องราวแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วย เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอ๋อแล้วก็ผมทำคลิปที่เล่าเรื่องราวของโลอิสไปแล้วนะครับ ถ้าใครอยากดูเรื่องราวของเธอก็สามารถกดปุ่มตัว i ด้านบนได้เลย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย